สวัสดีครับจิมมี่เอมี่วันนี้โชว์เหรียญ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม เหรียญเป็นเหรียญเสมาบาร เหรียญเสมานะครับ รุ่นรวยเมตตาบารมี 99 เลขโค้ด รวยทางเดียว เลขโค้ด168 เนื้อ 2K เป็นไงเป็นไง สวยไหมครับ รุ่นนี้ราคาไม่แรงนะครับ สวยจะตาย ผม แต่ไม่เล่นกันกดราคากันน่าดูในกลุ่ม ผมได้มาแพงตรงเนี้ย ผมอยากสะสมโค้ดนี้เลขโค้ด168รวยทางเดียว เหรียญออกจะสวยไม่มี ราคาไม่แรง ทีมงานสิทธิโชคจะสร้างนะ รุ่นเดียวกันรวยชนะจน 99 สิทธิโชคแล้วก็มาเนี่ย ดูหน้าหลวงพ่อ เต็มมากนะครับ สวยจะตายดูลายเซ็นหลวงพ่อ คมชัด สวยจริงๆผมมีหลายเหรียญแต่นี่ให้ชมโค้ด168เลขโค้ด โค้ดเทพ บอกเลยโค้ดแพง โค้ดอ่านยากนิดนึง เสียอย่างเดียวต่อโค้ด ตัวเล็กอ่านยากครับรุ่นเนี้ย ตรงนั้นดีหมดอะ ความสวยความลงยาการลงยา โอเคนะครับ ครับบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะครับ